สวัสดีค่ะ ก็พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมประจำสัปดาห์โพนงามค่ะ ซึ่งเราจะนำเสนอกิจกรรมที่ทางอบต.โพนงามของเรานะคะ ได้ดำเนินการมาแล้วค่ะ ค่ะ เรามารับชมกิจกรรมแรกนะคะ โครงการก่อสร้างท่อเหลี่ยมคสลหรือ box culvert นะคะ ข้ามร่องห้วยสาขาตอนบน บ้านเจริญพัฒนาหมู่ 11 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวนทั้งสิ้น 231,000 บาท โดยจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณ 2568 และนำเข้าในข้อบัญญัติ ซึ่งท่านดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนน จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามดำเนินโครงการดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งขณะนี้โครงการก่อสร้างท่อเหลี่ยมคสลหรือ box culvert ก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านเจริญพัฒนาหมู่ 11 นะคะ ที่ได้ใช้ถนน ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านเจริญพัฒนาหมู่ 11 และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาด้วยนะคะ ที่ได้ใช้ถนนในการเดินทางที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ลดปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณถนน และพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะซึ่ง box culvert นะคะ เป็นท่อระบายน้ำคอนกรีตสี่เหลี่ยมที่ใช้งานก่อสร้าง งานระบายน้ำใต้สะพาน ซึ่งมีความทนทานใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพในการระบายน้ำได้ดีค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อมานะคะ เรามารับชมโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำภายในหมู่บ้านบ้านปะเตี้ยหมู่ 3 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น 76,000 บาท โดยจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณ 2568 และนำเข้าในข้อบัญญัติ ซึ่งท่านดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนน จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามดำเนินโครงการดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งขณะนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างท่อระบายน้ำภายในบ้านปะเตี้ยแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านปะเตี้ยและผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในถนนเส้นนี้ด้วยนะคะ ที่ได้ใช้ถนนที่เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังลดปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณถนนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อมานะคะ เรามารับชมโครงการปรับปรุงถนนลูกรังโดยการลงหินคลุกนะคะ สายทางนาโคกกลาง บ้านสวนสนหมู่ 9 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี โดยใช้งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 497,000 บาท โดยจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณ 2568 และนำเข้าในข้อบัญญัติ สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านสวนสนหมู่ 9 ว่าถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ เนื่องจากสภาพถนนเดิมเป็นถนนลูกรัง ในช่วงฤดูฝนทำให้สัญจรผ่านไปมายากลำบาก ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักในการขนส่งสินค้าทางการเกษตรของชาวบ้าน เมื่อทราบปัญหาดังกล่าว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม โดยท่านดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงถนนโดยการลงหินคลุก เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในถนนเส้นนี้ ได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ปัญหาดังกล่าวก็ได้ถูกบรรเทาความเดือดร้อนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อมานะคะ เรามารับชมกิจกรรมซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง บ้านป่าสนหมู่ 5 และบ้านคำอุดมหมู่ 13 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านป่าสนหมู่ 5 และพี่น้องบ้านคำอุดมหมู่ 13 เรื่องไฟฟ้าส่องสว่างชำรุดจำนวนหลายจุดภายในหมู่บ้าน หลังจากทราบเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ดังกล่าว ท่านดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ลงพื้นที่ซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง ให้กลับมาใช้งานได้ปกติทันที เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคนในชุมชนและผู้ที่สัญจรผ่านไปมา ได้เดินทางสะดวกในเวลากลางคืน ซึ่งขณะนี้ปัญหาดังกล่าวก็ได้ถูกบรรเทาความเดือดร้อนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เรามาปิดท้ายด้วยกิจกรรมซ่อมแซมระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้านหลักป้ายหมู่ 6 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านหลักป้ายหมู่ 6 ว่าระบบน้ำประปาชำรุด เมื่อทราบปัญหาดังกล่าว ท่านดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ลงพื้นที่ซ่อมแซมระบบน้ำประปาหมู่บ้านหลักป้ายหมู่ 6เอาใหม่ ลงพื้นที่ซ่อมแซมระบบน้ำประปาภายในหมู่บ้านบ้านหลักป้ายหมู่ 6 โดยการเปลี่ยนซัมเมอร์ใหม่แทนของเดิมที่ชำรุด เนื่องจากมีอายุการใช้งานเป็นระยะเวลานาน จนทำให้เกิดการชำรุด ซึ่งขณะนี้ปัญหาดังกล่าวก็ได้ถูกบรรเทาความเดือดร้อนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็อยู่ในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังรับชมข่าวสาร หากมีข้อสงสัยอยากจะร่วมสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube TikTok องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ค่ะ และก่อนจากกันนะคะ ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง 3 ช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ